สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูแดง และคุณครูลิฟอีกเช่นเคยนะคะ ในระดับอนุบาล 2 วันนี้คุณครูมีเกมบวกเลขแสนสนุก มาให้เด็กๆได้เล่นนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ 6 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 11 ค่ะ ดังนั้น 6 บวก 5 เท่ากับ 11 ค่ะ 9 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 13 ค่ะ ดังนั้น 9 บวก 4 เท่ากับ 13 ค่ะ 8 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 15 ค่ะ ดังนั้น 8 บวก 7 เท่ากับ 15 ค่ะ 10 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 18 ค่ะ 10 บวก 8 เท่ากับ 18 ค่ะ 6 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 10 ค่ะ ดังนั้น 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ค่ะ 10 บวก 10 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 20 ค่ะ 10 บวก 10 เท่ากับ 20 ค่ะ 9 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 16 ค่ะ 9 บวก 7 เท่ากับ 16 ค่ะ 12 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 19 ค่ะ 12 บวก 7 เท่ากับ 19 ค่ะ 14 บวก 8 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 22 ค่ะ 14 บวก 8 เท่ากับ 22 ค่ะ 13 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่นะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 17 ค่ะ 13 บวก 4 เท่ากับ 17 ค่ะ
เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอ เกมบวกเลขกันไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับการบวกเลข เด็กๆฝึกบวกเลขบ่อยๆ แล้วเด็กๆก็จะบวกเลขได้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย